โอ้โห หลับอีหลีเอาไม้ไหม
อ้อมไปพุ่นไปยังอ้อมปลามันเลย
ฮะ ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยว
โว้ย ไปจะได้ หญ้าสูงมันเมื่อยพุ่นน่ะ
กัดแล้ว โดน นะครับ อยู่ มาแล้วไง อยู่แล้วครับอยู่แล้ว ใช้สวยนั่นเนี่ยผมแล้วผมจะลงไปยังไงเนี่ย คาบเหยื่อวิ่งปู๊ดเลย ครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับช่องน้ำไหลด้วย อ่านไงกัดเลยครับ ไม้เดียว สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับพอดี กับปีใหม่มานะครับ ก็มาลองเช็คหมายดูนะครับผมวันนี้ผมออกหมายกับน้าดมนะครับ นะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับ
สวัสดีครับผม ช่วงนี้
<coughs> อ่า
สนิมสนิมกินครับช่วงนี้สนิมกิน
อ่า
มาเคาะสนิมหน่อยครับวันนี้
ครับผม น้าหลายท่านคอมเมนต์มานะครับว่าน้าดมหายไปไหนไม่เห็นตกปลาเลย ก็คือไปทำงานที่ชลบุรีนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมก็นานๆออกทีเนาะ ดม
เจอกันปีใหม่
อืม โอเคไปดูกันนะครับวันนี้ สภาพหมายนะครับ
หมายลำห้วย
อืมหมายแบบนี้ครับประมาณนี้ครับ ที่ชัยภูมินะครับผมเดี๋ยวลองดูครับ ไปกันครับผม ครับเดี๋ยวลองใช้เป็นกระปอม เอดูนะครับเนี่ย หาที่ลงก่อน ไป มีที่ยืนหรือเปล่าเนาะ ลงได้อยู่ครับไป ไม้สวยเหมือนกันครับเนี่ย เช็คเบรกนะ อุ้ย น่าโดนมากตรงนี้ครับ เอ๊ะอยู่หนิงเล็กตัวก็ อยู่หนิงเล็กตัว อยู่เนี่ย โอ้ ย้ายมองย้ายมอง ไป พอกัดไม่กัดครับ ดูตรงนี้ เดี๋ยวเราใช้ตะลิงดู กัดแล้ว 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 โดน โดนแล้วครับโอ้โหย้ำอยู่นานเหมือนกัน <laughs> นะครับ กัดกระป๋อมเอนะครับ อู้ยลบ นะครับ หมายคลองนะครับผม อุ้ยถอดไม่ออกแป๊บนึงครับ นะครับ อ่า วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับวันนี้ กลับบ้านนะครับปีใหม่ก็เลยลองมาเช็คหมายดูครับได้ผลเลยครับออกกับน้าดมนะครับวันนี้ โอเค นะครับกระป๋อมเอนะครับเหยื่อจากใครจำนะครับไปนับเป็นหนึ่งครับผม สุดยอด ครับดูตรงนี้นะครับ
นักยิ่งปลาพ่อถ้าปลาร้อย มันน่าใช้ปลาดมที่ได้เลยนะ ว่าไปแล้วจะได้อะไรอยู่
ขาดแล้วครับ โดน <laughs> หูตัวเล็กมากครับ ตัวเล็กนิดเดียว
ได้อยู่
<laughs> ขึ้นไปข้างบน
ใส่
<laughs> ตัวน้อยโพด
เราใส่ขายน้ำมัน หน่อยเจ้า
ครับ <laughs> ดูสิครับ ตัวนี้ ตัวนี้เล็กมากเลย เอาเก็บไปก่อนนะครับตัวนี้ โอเคครับผมกบยางศรพิษนะครับ
อะไรข้างล่าง
ตัว <laughs> ครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ สุดยอดครับ
ตั้มนี่กันเนาะ
มา เร็วๆ
มันลงได้บ่ล่ะ
หกอีหลีวะ
สองคนนี้
โอ้ยยังรู้แล้ว
มีคนงานก็เสียอยู่
โอ้โห หลับอีหลีเอาไหมไหม
อ้อมไปพุ่นไปนั่นอ้อมปลามันมัน
ฮะไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยว
โอ้ย ไปก็ได้ หญ้าสูงมันใหญ่ขึ้นนะ
ยังไง
ยางไปนี่นะ
โอ้ พี่ได้ห้อยคนอย่างอยู่เนี่ย นั่นเหรอ เดี๋ยวว่าเอะ ได้ได้ดิพอไปฮะ
ไปเลย
ไป
ยางไปเลย
โอ้โห หลับอีหลี ไหม มีหม่องตีสมบ่ล่ะขอไปเลยกัน ใช่ล่ะ
มันจะหกไปหนาว
โอ้มันลงมาได้เด้อยังไปดิ เฮ้ย
มันมั้ง
ไปไป
ร้องเขาเลย
ฮะ
น้อยหักแค่
ไหน โอ้ย
มาจะสวดอยู่ โอ้เดี๋ยวไปได้กันละ ถอยถอยถอย
บ่คือหรอกวะ มันสูงโพดน่ะนะ
แต่ไม่ตัวหักเว้ย แต่ว่าไปจอดคุณนะ
ฮะ
ไปจอดคุณลงคุณได้อยุลงมาหน่อยด้วยกัน
ไปจอดพุ่นไป
ไป
เปลี่ยนเปลี่ยนหมายเปลี่ยนหมาย
จะปีมาเที่ยว แต่ไม่ตัวหักเว้ยนี่เลยเว้ย
โอ้ ไปไปไป มามามาไป <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนที่ลงใหม่แล้ว หาที่ลงไม่ได้รกเกิน <laughs> มีตัวแน่ๆแบบเนี้ย โอ้ย ลงไปได้ยังไงเนี่ย ลกครับ ยืนตีอยู่นี้แล้วกัน ลกเกิน ไม่กล้าลงครับ นั่นกันแล้วครับ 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 อยู่ มาแล้วไง อยู่แล้วครับอยู่แล้ว ใช้สวยนะเนี่ยผมแล้วผมจะลงไปยังไงเนี่ย คาบเหยื่อวิ่งปู๊ดเลย อยู่ครับนะ อยู่เรียง อ๋ออยู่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  งานเข้านะครับก็ต้องลงนะครับผม โอ้ อย่าเพิ่งหลุดนะ ยังอยู่ครับ โอ้ โอ้โหรกจริงๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่งหลุดนะ โอ้โหหลุด เฮ้ยเสียดายของเลย เหยื่อติดด้วย โอ้โหงานเข้าเลยนะครับทีนี้ ครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับช่องน้ำไหลด้วย อ่านไงกัดเลยครับ ไม้เดียว อ่านไง กัดเลยครับ อ่านไงกัดเลยครับ ไม้เดียว โดนครับ โดน โอ้โห ช่อนใหญ่เลยครับผม <laughs> ช่องน้ำไหลนะครับผม ครับ กัดเป็นกระปอมเอนะครับ นี่ครับ ก็คือ ลองเดาดูได้เลยนะครับถ้าเกิดเจอหมายแบบนี้ครับผม แล้วก็มีน้ำไหล ลงมานะครับนะครับ <laughs> หมายเดียวรู้เรื่องครับผมกระปอมเอเหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งนะครับ โอเค สุดยอดครับ